เอางัดละครับงัดแล้ว <laughs> งามบ่ครับ
สีงามตัวแรกอยู่แล้วคนนี้มึง
เอาขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาเลย
โอ้ยใส่บอก
อุ้ย
มันเป็น
ออกอย่างเดียว
ใส่ผมเป็นเถอะ
<laughs>
หยุดแล้ว มาไป อ่ะออกออกกันแล้ว นี่ปลาที่หาแล้ว
มันบ่ยอมนี่แหละมันมันเป็นสิครับมันบ่ยอมขึ้นหน้าบ่ยอมโชว์ตัวไหม คันโชว์ตัวโอ้ยตากง่ายขึ้นอย่างนี้
ต้นใจให้กับนี้เลย ให้เป็นบุญหน่อยอยู่ดิ
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สุยุยะ
เอ้ย
สุยุบยานเนี่ยสุยุยานเป็นดีตา อุ้ยบุญหน่อยหรอก
โอ้ใส่งามครับใส่งามใส่งามใส่งาม เอ้ย
เอาละของตัก
มาได้จังใดเบิ่งกันนะ
ไม่อ้วนหรอวะ
โอ้ตัวนี้คืออ้วนนะครับ
อู้
เสีย เอาโชว์โชว์หนานะครับ
ฮะหนาผมเอาหรอครับเอาต้นตัวปลาซะ
ผมบอกผมบอกเดี๋ยว เศร้าคนดี
โอ้สวยสวยใส่เกือบโลแปดมั้งเนี่ย หวดป่ะครับ
โอ้ย มันจะไอเขาบ่
เฮ้ย